คุณจะรู้ตัวว่าคุณเองก็พูดได้เมื่อคุณกล้าพูด พี่บอกเลยนะคะว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ค่ะ คุณสามารถที่จะออกไปพูดต่อหน้าคนได้ ไม่ว่าคุณเองนะคะจะพูดต่อหน้าคนในช่องทางออนไลน์ หรือคุณจะออกไปพูดต่อหน้าคนด้วยช่องทางออฟไลน์ ที่คุณเห็นผู้ฟังตรงๆก็ตาม คุณสามารถออกไปพูดได้ แล้วการที่คุณค่ะจะออกไปพูดได้ ข้อสำคัญนะคือคุณค่ะ ต้องกล้าหาญที่จะออกไปพูดก่อน พิมพ์ขอคุณนะแค่ ห้า นาทีแรกเท่านั้นในการเปิดตัว ให้คุณค่ะยืนหยัดอยู่บนเวที ใส่ความกล้าหาญของตัวคุณเองลงไปในการพูด และให้คุณควบคุมตัวคุณเองในฐานะผู้พูด พิมพ์ขอแค่ ห้า นาทีแรกเท่านั้น ถ้าคุณสามารถควบคุมเวทีใน ห้า นาทีแรกได้ พิมพ์บอกเลยนะคะว่านาทีต่อไปค่ะ จะง่ายดายสำหรับคุณในฐานะผู้พูดมากขึ้น เพราะตัวคุณเองค่ะจะรู้สึกเคยชินกับเวที คุณจะรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของเวที และความรู้สึกนี้จะทำให้คุณกลายเป็นผู้ที่พูดบนเวทีได้ เพจ Speak Spark ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ